Like a Hellcat.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม เบนดี้ เอ็กซ์ ดี ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะฮะ วันนี้ผมจะมาทำการเล่น Minecraft นะฮะ คือผมอ่ะจะเอา mod มิว monster mutant นะฮะจาก mod มันเป็น mod สอง mod ฮะของ mutant นะฮะ ดูจากตรงนู้นก็จะเห็น mutant skeleton แล้วนะฮะ คือผมเตรียมของไว้ในกล่องเรียบร้อยแล้วนี่คือสนามประลองนะฮะทำจาก bedrock เพื่อป้องกันแรงระเบิด แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีคนจะมาฆ่าผมนะ ซึ่งเป็นโครงกระดูกยักษ์ตัวเบ้อเร่ออ่ะโอเค ผมขอเตรียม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 วิ่งก่อนครับโอ้นานนะ ผมตายแน่ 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 ตายแน่อ้อยอ้อยเออ แป๊บหนึ่งนะเออแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอ้าวแล้วผมมาเกิดไหนเนี่ยอ๋ออยู่นู่น อ้าวแล้วตอนนี้อ้าก็งั้นไหนๆก็ มันเข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะนี่คือของที่ผมเตรียมไว้ ตอนแรกกะว่าจะเอา zombie pigman มาเป็นตัวแรกนะฮะ แต่ ก็ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม่เป็นไร ผมขอต้องการใส่ชุดเกราะก่อนนะ นี่ โอเค ชุดเกราะเตรียมพร้อม แอปเปิลทองโทเทม มาถือเลย พร้อมแล้ว เดี๋ยวผมต้องเอาคำจัด คือมันมีสองฟองนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นอันนี้นะ ปาทิ้งเลย เอ๊ะทิ้งเลย แล้วก็รอให้มันหาย มา เอาเลยฮะจังหวะนี้ มาแล้ว มาแล้ว มาเลย มาเลยเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจุดนี่ นี่ นี่ไงก็ อืออือโดนไป โดนไป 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 ผมต้องเตรียมตัว โอ้ชิดชิด เพื่อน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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ นี่แน่โดนไป นี่ นี่โอ้โอ้ เออ เขาเลือดแทบไม่ลดเลย นี่ นี่เออ โดน โดน ตาย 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 เรียบร้อย ชนะแล้วฮะ โอเค มา งั้นไป ไปที่ตัวต่อไปเลยฮะ ขอกับเดี๋ยว ผมว่าน่าจะเป็นไข่ใบนี้ น่าจะไม่ใช่เจ้าตัวนู้น เอาใบนี้ไปไปฟักดูฮะ Spawn Mutant Skeleton เพราะมันมีสองตัวฮะอ้าวตัวเดียวกันเหรอ ใช่ไหมแต่ผมจำได้ว่าตอนตายตัวมันจะกระจายกันนะ นี่ ตายซะ ตายซะ โดน กระโดดจุกครับ อือ อือ โดนไป เออ นี่ นี่แน่ ตายไปซะ นี่ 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 นี่เอ้ยเนี่ย critical critical นี่ นี่อ้อเรียบร้อยอ้าวตัวเดิมนี่ไง โถแย่ ผมได้ของซ้ำอะ เพราะว่ายังไงผมก็คงจะตายยากงั้นผมถอดชุดเกราะออกสองอย่างแล้วกัน ผมใส่แค่เสื้อกับรองเท้าก็พอหมวกกับกางเกงก็พอ เอา ผมยังจะไปใส่อีกเออถอดเลย สลามกล้าหือกับพี่เหรอน้องฮะ กล้าหือกับพี่เหรอตาย กล้าหือเหรอ กล้าหือเหรอ โอเคนี่ก็ตายมาละมาผมขอเก็บของ โอเคงั้นตัวต่อไปก็จะเป็น mutant skeleton อีกแบบนึงนะ คือวิธีการตายมันจะแตกต่างแล้วก็ มันก็จะแอนิเมชันดูดีกว่าเยอะโอ้โอ้แถมมันจะฆ่าผมไวกว่าเยอะ โอ้ shit ผมก็ได้คิวมาแล้ว โอ้ shit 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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตายตายโอ้โหตัวนี้ตัวนี้ฆ่ายากกว่าที่คิดฮะ คือเออเออเดี๋ยว โอ้โหแหลกอะมี skill เยอะไปด้วย เรียบร้อย ข้อเสียของตัวนี้คือมันคิวเดียวตายเลยไง แต่มันจะมี skill แล้วก็ท่าทางเยอะกว่ามา โอเคโอ้ยขึ้นแล้วก็ขึ้นไม่ได้ แต่มันก็จะเก็บไม่ได้นะฮะเก็บชิ้นส่วนไม่ได้หรือว่าเก็บได้ผมก็ไม่แน่ใจ ไม่ได้ฮะ นี่กระเด็นเลย โอเคฮะตัวต่อไปผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน Spider Pig ฮะเดี๋ยวชื่ออะไร Spawn Spider Pig name What the What the fuck โอ้โหเกะกะ โอ้โหเต็มเลย เกะกะ เกะกะ ออกไป โอเค นั่นคือส่วนหัวอันเนี้ย spawn โอ้โห โอ้ย shit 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนี่โอ้โห ถ้าทางมันจะดูวิ่งเร็วโอ้ย ตายผมโอ้ย ถ้าทำผมตีตีเบาขึ้นนะ เดี๋ยวนี้ก็คงจะ ทีเดียวตายเหมือนกันนะเรียบร้อยโอ้โอ้ย ถึงแม้ว่ามันจะทีเดียวตายแต่มันก็แบบโอ้โห ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย มา ตัวต่อไป มา เออสลามอืมตายไปซะผมขอทำ set day กันนะ ดีโอเค ตัวต่อไปผมขอเป็น snow golem แล้วกันผมไม่แน่ใจว่ามันจะโจมตีผมไหม มา snow golem mutant ผมลองตีมันหนึ่ง ตีผมไหมอ้าว โอ้ตีแล้วตีแล้วโอ้ งั้นผมขอใช้มือปกติแล้วกันเพราะว่า มันจะขี้โกงเพราะว่า snow golem เป็นหิมะใช่ไหมนะฮะ มันเลยรับ damage จากไฟ กินกัน เพราะว่าดาบผมอะมันมี enchant ไฟอ้าว มันก็ไม่ได้เข้าอะไรเลยนะนี่ฮึบนี่ จุ๊บนี่ อีกทีเดียวก็ คงจะเรียบร้อย โอเค ต่อมาเป็น snowball นะฮะ snowball ในเหมือนลิมโบจะเป็นรูปร่างเงี้ย ฟิว โอ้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 เจ็บจังเลย นะฮะโอ้เจ็บนะเนี่ยอึ๊บ มามาต่อไปต่อไป ตัวต่อไปผมจะเอาเป็น creeper นะฮะ ขอเอาเซตนี้ให้หมดกัน ผมไม่แน่ใจโอ้ยตัวเบลเลอร์เลยโอ้ โอ้ตัวตัวชิดชิดชิดนี่โอ้โห นี่โอ้ยนี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องล่อมันมาทางนี้ก่อนโอ้ผมจะตายโอ้ โอ้เกือ เอ๊ะโอ้โห ผมเป็นตัวแรกเลยนะเนี่ย ฆ่าผมได้นะ คือเหมือนว่ามันตีรัวมากแล้วคือมัน จะเรียกว่ายังไงอะมันโหดเกินอะ คือผมต้องฆ่ามันจากระยะไกลๆนะ เออเออโอ้ขึ้นไม่ได้ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องวางบันไดก่อน วางบันไดอ้าเออเออ เข้าไปวางข้างในเลยอีเออเออเออเชียดงานงอกแล้วมันระเบิดแน่ โอ้ลูกมันด้วยเออโอ้เต็มเลย โอ้ตายตาย ตายซะนี่แน่นี่แน่ โห damage มันแรงมากเลยผมต้องกินแอปเปิลด้วยตัวเอง เรียบร้อยโอ้โหตายตายตายผมตายแน่ผมตายแน่ผมตายแน่เออ เรียบร้อย โอ้โหสนามพังเลยอะ มันเกินไป ไหนดูสิโอ้โห สนามพังไม่มีชิ้นดีเลย เออขนาดตรงนี้ยังเละ งั้นผมว่าผมสู้ข้างนอกดีกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ กะว่าจะทำสนามมาต่อสู้อยู่ดีๆ creeper มาจบเลย ตัวต่อไปก็จะเป็น mutant creeper จากคลิปก่อนนะใครอยากดูก็สามารถไปดูได้ โอ้ยตัวนี้ตัวนี้โอ้ยชิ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  โอ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็วโอ้ยจะตายจะตายแล้ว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  เดี๋ยวทำไมมันวิ่งแต่มาหาผมเนี่ย ยิงอะธนูไม่ได้ใช้เลย หนึ่งนัด ไม่โดนโอ้โห hitbox มันอยู่ตรงไหนอ๋อโดนแล้ว มันวิ่งมาแล้วโอ้โหผีผีผีดิบผีดิบ ชิดชิดโอ้โห เออไม่ไหวไม่ไหวโอ้กระโดดออก โอ้โห เรียบร้อย โอ้เกือบไป เจ้าน้อนหมู เออคือผมจะแทบจะไม่รอดแล้วเนี่ย ผมโดนตัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยจะฆ่าผมตายเลย มาตัวต่อไปจะเป็นซอมบี้ mutant pigman ซอมบี้นะฮะ มามาดูกันเลยผมขี้เกียจมาโอ้โห มันหล่อเท่คุณมันหล่อเท่มากเพื่อน แต่ว่าหล่อเท่แค่ไหนฉันก็ต้องฆ่าแกทิ้งซะ โดนนี่ไปเลยย่อนี่นี่ตรงนี้ โอ้ตีตีไม่โดนเลย ตายแล้วเนี่ย เอาตายเรียบร้อยแล้วอ๋อมันมีสามชีวิตครับผมลืมไป ตัวประเภทซอมบี้มันจะมีอยู่สามชีวิตหนึ่ง แถมมันไม่รับผลจากไฟด้วยแถมวิ่งเร็วสุดๆอย่างกับผีดิบ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมก็ต้องวิ่งออกมาห่างๆหน่อยก่อนที่มันจะคำรามใส่ อ่าผมมันคำราม แล้วมันก็วิ่งมาละ นี่คือชีวิตชุดสุดท้ายของมันละ เลือดมันจะเหมือนเดิมนะ มันจะ damage รุนแรงขึ้น ตีก้นเด็กดื้อเด็กดื้อตัวตีก้นตีก้นเด็กดื้อเด็กดื้อเด็กดื้อ โอ้ชิดชิดชิดงานเข้าแล้วอือเรียบร้อยแล้ว โอ้ตาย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  เต็มเลย โอ้ยเด็กผี ดูเด็กผี โอ้เต็มเลยอะเอาไงเดีย อยู่เลยแล้วกันนี่ ไม่เป็นไร โอเคก็ข้ามหมดแล้วคือเจ้าพวกนี้มันจะไม่ drop อาวุธนะมันจะ drop เป็น item ที่อยู่ในเกมเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะโอเคทิ้งไปเลย ตัวต่อไปจะเป็นซอมบี้ pigman เหมือนกันนะฮะ แต่ตัวนี้จะถือขวานโอ้แถม ไม่ต้องพูดมากมันก็ตีผมแล้ว โอ้ยแถมเดินติดไฟด้วย แย่ แย่ แย่โดนไปซะโดนไปซะโอ้แล้วผมจะกลัวอะไรผมนี้ นี่ผมมีพลังพิเศษ ผมมี potion กันไฟ ผมต้องต้องตีไว้ไฟด้วยเจ้าตัวนี้มันจะทีเดียวตาย โอ้ โอ้ ตี ตีผมเนี่ย น่ารำคาญ super speed เลยเหรอนี่โดนโดน โดนไปซะจะมีแทนจะตายแล้วเลือดแกจะหมดแล้วโอ้โหบินเลย เร็ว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  ตายแล้ว เรียบร้อย โอ้ตายแล้วก็ลาวาซะ โอเคก็ถือว่าเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าไม่โหดเท่าไหร่นะ เป็นต่อไปเป็น mutant wolf แล้วกันนะฮะเป็นสัตว์เลี้ยงแต่ผมก็จะฆ่ามันอยู่ดี จบ นี่โอ้ โหนักเหรอ เรียบร้อยคิวง่าย mutant ผมเกลียดพวก mutant ซอมบี้มันใช้เวลาคิวนานมาก มันก็เรียกลูกน้องได้ ยังดีไม่ใช่ mutant เอซอมบี้ โอ้เอาละ ยิงใส่เลยนัดที่หนึ่งนัดที่สอง นัดที่สามนัดที่สี่ก็ แบบเต็มกำลัง ละหนึ่ง สอง สาม โอ้ตัวนี้โอ้โหตีแทบไม่เข้า เรียบร้อย จบแล้ว ไม่ต้องมาลุกเลยเรียบร้อย เอ๊ะ ดอกเหล็กครับมันฝรั่งแล้วก็แครอท โอ้มันก็ไม่ได้คิวยากอะไรขนาดนั้น โอ้โอ้โอ้เอฟเฟกต์ผมจะหมดแล้วนะ มาฮะต่อไปเป็นอ่าผมเอา ซอมบี้ก่อนมาแล้ว mutant ซอมบี้ เป็นตัวที่คิวง่ายมากเพราะว่ามันเป็นแค่ซอมบี้ปกติ แล้วก็โดนผมฆ่าเรียบร้อยแล้วมันก็ฟื้นขึ้นมาแล้ว ยิง ยิงเข้าไป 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 แล้วก็วิ่งช้าอย่างรวดเร็วแล้วก็รีบถอย เก็บของยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปโหเร็วมากละ มามาเข้ามาแล้วข้างหลังผมมีตัวสลามยักษ์ด้วยนี่ เข้ามาดิถ้าแน่จริงนี่เนี่ย ผมต้องต่อยสลามแล้วก็ดู ไม่นะไม่นะไม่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 ผมขอวิ่งก่อน โอ้โหซอมบี้เป็นร้อยเลย ผมไม่ใช้โอ้โห หัวหน้าวิ่งเร็วกว่า แถม หัวหน้าตีตีตีด้วยเออเรียบร้อย แพ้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  โอ้โหกากมาก ก็เหลือเป็นสตรี แค่ตัวนี้เวลามันยิงเรามันก็จะทำให้เราติดสโลว์ ผมเลยต้องวิ่งเข้าไปอยู่ไปชิดมัน นี่เห็นไหมขนาดดาบผมแรงขนาดนี้มันไม่ได้ช่วยอะไร เพราะว่า mutant Stray เป็นตัวที่รุนแรงมากเลยนะ เนี่ย โอ้ อุ้ย โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย เดี๋ยวขอกินก่อน ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่คือขนาด damage สิบกว่านะถ้าเกิด damage สองร้อยเข้ามันก็จะตายแล้ว เอ้าโอ้ตายง่ายขนาดนี้เลยเหรอ มาตัวต่อสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายมา ตัวนี้ผมต้องต้องใส่ชุดเกราะเต็มยศแล้ว ตัวทำ set day ด้วย เพราะว่าเจ้าตัวให้มันเป็นไข่ฟองเล็กๆแบบนี้นะ เนี่ยไข่แบบเนี้ยมันจะมี skill ทุกอย่างเลยทั้งทุบเราขึ้นทั้งทุบพื้นนะ นี่เห็นไหม นี่ นี่ไง เข้ามาสิ ใช้มือต่อยเลย มาพี่อ้อ โอ้ยเลือดมันนี่วะผมต้องรีบยิงอีก โอ้ยผมลืม โอ้โหมันเสกลูกสมุน ติดสถานะมาด้วยเออ โอ้ยเต็มไปหมดเลย โอ้ตายตาย โดนไฟผมลดเลือดรัวๆเลย เรียบร้อย เออ เออก็ถือว่าครั้งนี้ผมชนะไปนะ ก็ถ้าผู้ชมชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย